สำหรับ Day 5 นะคะ หัวข้อก็คือ ปัญหาไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่คือไม่ให้ค่าชีวิตตัวเอง ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้นะคะ แปลว่าคุณน่ะไม่ใช่คนที่ทิ้งชีวิตตัวเองง่ายๆ วันนี้จะพูดถึงเรื่องที่กระทบใจคนจำนวนมากเลยค่ะ เรื่องเวลานะคะ คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีเวลาเปลี่ยนชีวิต ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ ไม่มีเวลาสร้างเงิน ไม่มีเวลามีความสุข แต่แปลกนะคะ ทุกคนเนี่ยมีเวลาที่จะเหนื่อย มีเวลาที่จะเครียด หรือมีเวลาที่จะนั่งโทษ คิดโทษตัวเอง ความจริงก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้ไม่มีเวลาค่ะ แต่เราอะค่ะ แค่ไม่เคยให้เวลากับตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้ค่ะ คือครูก็ไม่ได้ขอเวลาเยอะจากทุกคนนะคะ แต่ว่าลองให้เวลาตัวเองวันละ 20 นาทีค่ะ 20 นาทีเนี้ยคืออยากให้คุณโฟกัสหรือจดจ่อเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่เดี๋ยวจะให้เขียนนะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ 3 สิ่งที่เราโฟกัสกันในเส้นทาง 180 Day ก็คือ เรื่องการเงินนะคะ เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสุข อาจจะไม่ต้องทำครบทุกเรื่องก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องให้เขานะคะ 20 นาทีนี้ต่อวัน ให้คุณเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณไม่มีเวลาให้ชีวิตอะค่ะ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรให้เราเลย การให้เวลาคือการบอกตัวเองนะคะ ว่าตัวเองอะค่ะ ยังมีค่าเกินกว่าจะปล่อยทิ้งไว้เปล่าๆ โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ ผ่านไป Day 5 เนี่ย มันไม่ได้วัดว่าเราเก่งนะ เดินมาถึงตรงเนี้ย แต่ว่ามันวัดว่าเราอะยังเห็นคุณค่าในตัวเองพอจึงเดินทางมาถึง 5 วันนะคะ แล้วก็วันเนี้ยให้เวลากับตัวเองสัก 20 นาทีเพื่อที่จะเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ แล้วก็มาลองเขียนหัวข้อกันดูค่ะ วันนี้จะเป็นหัวข้อ 20 นาทีของชีวิตเนี่ย ผมว่าไม่เขียน 4 เรื่องนะ 4 เรื่องนะคะ เราไปดูกันที่เรื่องที่ 1 เลยค่ะ วันนี้ฉันให้เวลาเรื่องเงินกี่นาที ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับการเงินนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ วันนี้ฉันให้เวลาเรื่องเงินกี่นาทีและทำอะไรบ้าง ข้อ 2 วันนี้ฉันให้เวลากี่นาทีกับเรื่องดูแลสุขภาพและทำอะไรบ้าง ข้อ 2 นะคะ วันนี้ฉันให้เวลาเรื่องสุขภาพกี่นาทีและทำอะไรบ้าง ต่อไปข้อ 3 ค่ะ วันนี้ฉันให้เวลากับความสุขตัวเองกี่นาทีและคุณทำอะไรอยู่นะคะ ให้ความสุขตัวเองกี่นาทีและทำอะไรอยู่ ข้อ 4 สิ่งหนึ่งที่ฉันจะตัดออกเพื่อคืนเวลาให้ชีวิตตัวเองคือ ขอให้ตัดออกหนึ่งเรื่องนะคะของข้อ 4 สิ่งที่ฉันจะตัดออกเพื่อคืนเวลาให้กับชีวิตตัวเองคือ นี่ค่ะ Day 5 นะคะ เราจะเขียนหัวข้อ 4 เรื่องนี้ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้พิมพ์คำว่า Day 5 ให้เรียบร้อย เราจะติดตามกันต่อยาวๆนะคะ สำหรับ Day 5 เนี่ย ในเรื่องเวลาให้กับตัวเองเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยค่ะ วันละ 20 นาทีไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ลองทำดูค่ะ บางท่านเนี่ย ถ้าในเรื่องของการเงิน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อาจจะเรียนรู้เรื่องความหมายของการเงิน 5 นาที 10 นาที ก็เขียนลงไปนะคะ แล้วก็ให้เวลากับสุขภาพกี่นาที อาจจะสัก 10 นาที 15 นาทีในการยืดเหยียดร่างกายนะคะ หรือความสุขแค่คุณนั่งจิบกาแฟตอนเช้า แล้วให้รู้สึกนะคะ ว่ามีความสุขแบบ slow morning หรือทำอะไรที่แบบมันแฮปปี้ต่อวันเนี่ย แวบหนึ่งให้คุณรู้สึกถึงมันนะคะ ก็เขียนลงไปสำหรับ day 5 แล้วก็สิ่งสุดท้ายของข้อ 4 ก็คืออะไรที่แบบตัดมันออกไปเลยได้ไหม เพื่อคืนเวลาให้กับชีวิตตัวเอง อาจจะเป็นการไถฟีดโซเชียล อะไรที่ไม่มีประโยชน์นะคะ หรือการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อันนี้เป็นแบบ guideline ให้ทุกคนแบบคิดตามนะคะ แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่แล้วไม่มีประโยชน์กับตัวเองอ่ะมันคืออะไร เขียน guideline ค้นหาตัวเองยาวๆเลยนะคะสำหรับ 180 day นะคะ 180 วันในการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ